10 สิ่งควรรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 ตัวแรกของโลกจากรัสเซีย และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดการแพร่ระบาดโควิด-19 ทั่วโลก วัคซีนของรัสเซียเกิดขึ้น เนื่องจากในขณะนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังเตรียมความพร้อมรับมือในความเป็นไปได้ที่โคโรนาไวรัสกำลังจะระบาดเป็นระลอกที่ 2 ในขณะนี้มีผู้ติดเชื้อไปกว่า 20 ล้านคนทั่วโลก และคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากถึง 730,000 คน จึงได้ทำลายระบบเศรษฐกิจของทั่วโลก ในการประกาศครั้งประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ ว่าสถาบันวิจัยกามาเลยาของประเทศ ได้ทำการทดลองและลงทะเบียนวัคซีนป้องกันโคโรนาไวรัสสำเร็จเป็นตัวแรกของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการแจกจ่ายวัคซีนให้กับกลุ่มที่ต้องการมากที่สุด จะเริ่มต้นขึ้นในเร็วๆนี้ และนี่คือ 10 สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับวัคซีนที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดในการแพร่ระบาดของโควิดไปทั่วโลก 1. วัคซีนจะป้องกันบุคคลจากโคโรนาไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นานถึง 2 ปีหลังการฉีดวัคซีน 2. วัคซีนจะเข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย 3. วัคซีนประกอบด้วยการฉีด 2 ครั้งดำเนินการภายในช่วงเวลา 3 สัปดาห์ ดังภาพที่เห็นจะเป็นขวดสีน้ำเงินและสีแดง 4. การขึ้นทะเบียนวัคซีนเกิดขึ้นหลังการทดสอบหลายชุด ทั้งในสัตว์และอาสาสมัครที่เป็นมนุษย์ 38 คน พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าวัคซีนไม่มีอันตราย และมีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 5. คนที่มีอายุระหว่าง 18 ปีถึง 60 ปี ที่ไม่มีอาการแพ้ จะได้รับการฉีดวัคซีน แต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว อาทิระบบทางเดินหายใจ อาจจะต้องรอให้อาการป่วยทุเลาลงก่อน จึงจะได้รับการฉีดวัคซีน 6. วัคซีนจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผู้ป่วยโคโรนาไวรัสเป็นอันดับแรก เพราะพวกเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและก็อันตรายมากที่สุด ตามเอกสารการขึ้นทะเบียนวัคซีน จะพร้อมให้บริการแก่สาธารณชนในวงกว้าง โดยที่จะเริ่มต้นในวันที่ 1 มกราคม 2564 7. การฉีดวัคซีนจำนวนมาก มีกำหนดจะเริ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ นอกเหนือจากสถาบันวิจัยกามาเลยาซึ่งพัฒนาวัคซีนแล้ว จะมีการร่วมงานกันระหว่างโรงงานที่ผลิตยา ซึ่งเป็นของบริษัท AFK Sistema ของรัสเซีย ซึ่งมีสัญญาว่าจะส่งออกวัคซีนประมาณ 1.5 ล้านโดสต่อปี 8. มอสโกยังได้ลงนามในข้อตกลงกับอีก 5 ประเทศ เพื่อผลิตวัคซีนให้ได้มากถึง 500 ล้านโดส ในช่วง 12 เดือนแรก 9. วัคซีนได้รับการขึ้นทะเบียนในนามว่า GAM COVID VAC แต่จะแจกจ่ายภายใต้ชื่อสปุตนิก V ซึ่งชื่อสปุตนิกหลายๆคนคงจะคุ้นหูกันดี เนื่องจากเป็นชื่อของดาวเทียมดวงแรกของโซเวียต เนื่องจากหน่วยงานที่ผลิตวัคซีนโควิด-19 สำเร็จเป็นรายแรกของโลกนะคะ เป็นหน่วยงานความมั่นคง แล้วก็ความมั่งคั่งของรัสเซียค่ะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยโซเวียตนะคะ ซึ่งองค์กรแห่งนี้ค่ะ สามารถผลิตดาวเทียมดวงแรกของโซเวียตได้สำเร็จนะคะ หลังจากที่เคย ผลิตดาวเทียมได้สำเร็จแล้ว คราวนี้ก็สามารถที่จะผลิตวัคซีนโควิด-19 ได้สำเร็จเป็นรายแรกของโลกอีกด้วยล่ะค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นเกียรติให้กับองค์กรแห่งนี้นะคะ ก็เลยตั้งชื่อวัคซีนว่าสปุตนิกเนี่ยแหละค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 10 เดนิส โลกูนอฟ ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยกามาเลยากล่าวว่า การวิจัยวัคซีนของรัสเซียนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นได้ภายในระยะเวลาเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้น ที่สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็เพราะว่ามีการต่อยอดจากวัคซีนของเมอร์ล่ะค่ะ